คุณโซยภูริฉัตรอายุ ห้าสิบหก ปี ประสบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีอาการบาดเจ็บที่กระดูกต้นคอและกระดูกสันหลัง ศีรษะแตก ไหปลาร้าหัก เป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมา มีเพียงนิ้วชี้และนิ้วกลางมือขวาที่สามารถขยับได้ เข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดสองครั้ง และทำกายภาพบำบัดอยู่นาน หก เดือน ปัจจุบันร่างกายส่วนบนสามารถใช้งานได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่อนล่างไม่สามารถเดินได้และต้องใช้วีลแชร์ คุณโซยรู้จักเครื่องสั่นสะเทือนข้อเท้าเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว และใช้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เครื่องรุ่นแรก เครื่องรุ่นที่สอง และเครื่องรุ่นที่สาม ซึ่งยังคงใช้งานได้อย่างดีจนถึงปัจจุบัน คุณโซยจะใช้เครื่องวันละหนึ่งครั้ง ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โดยใช้ตามวิธีที่คู่มือแนะนำ หลังใช้งานจะมีความรู้สึกแผ่ซ่านที่ขา กล้ามเนื้อบริเวณขาผ่อนคลายมาก อาการเกร็งของกล้ามเนื้อต่างๆก็ลดลง การนอนใช้เป็นประจำ ทำให้ข้อต่อต่างๆของช่วงล่างสามารถขยับเคลื่อนไหวได้ตามปกติไม่ยึดเกร็ง หวังว่าประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านบ้างนะครับ